วันนี้ล้างตู้เย็นนะจ๊ะ เมนูอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ มีอะไรเหลือๆก็ใส่ไปนะ ใส่กระเทียมจ้า หอมใหญ่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไส้กรอกเหลือ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ผัดเลยค่ะ มันเป็น ไส้กรอกไก่แผ่นนะคะ ที่ว่าเอาไว้สำหรับกินกับแซนด์วิชกับชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศเหลือ แบบอิตาเลียนนะคะ เขาบอกว่าเป็นซอสสำหรับพาสต้านะคะ โอเค เหลือแค่นี้เราก็ใส่ลงไป กวน แล้วก็ใส่น้ำ น้ำต้มพาสต้านะคะ ก็คือต้มไว้แล้ว แล้วก็ใส่ลงไป มันจะได้คลุกคลิกนิดนึง เป็นน้ำน้ำเนาะ ใครที่อยู่อิตาลีหรือรู้สูตรอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าด่าอีฟนะ มันเป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ ชิมรสหน่อย หอม อร่อย พริกไทยหน่อย เกลือหน่อยนึง แค่นี้ซอสร้อนแล้วนะจ๊ะ ใส่เส้นพาสต้าเลยจ้า ทีนี้ก็คลุกเคล้า ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันเหมือน มันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันอร่อยนะ ชิมน้ำพาสต้าเมื่อกี้แล้ว อร่อย โอเค ปิดแก๊ส แล้วก็จะเสิร์ฟนะคะ เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเมนูอะไรนะคะทุกคน ตามนี้ พริกไทยดำ เบซิลหน่อย โหระพาฝรั่งนะคะ ชีสเหลืออีกแล้ว เป็นชีสขูด เอาจริงก็ไม่รู้ว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรกันแน่นะคะ แต่แอบชิมแล้วอร่อยนะ ใดๆคือมาจากของเหลือในครัวค่ะทุกคน เทนเทน เสร็จแล้ว พาสต้าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ รวมของเหลือจากครัวนะจ๊ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีนะคะ